อุจจาระแข็งนะ สามารถทำให้นิ่มได้ ถ้าคุณทำอย่างนี้ทำอย่างนี้หมายถึงทำอย่างไง คุณต้องมีสมุนไพรตัวนี้ค่ะ มะเขือพวง คุณเด็ดมะเขือพวงออกมาสักกำมือหนึ่งนะ ไปทุบให้แตกแล้วนำไปต้มกับน้ำหนึ่งขวดเล็กขวดละสิบบาทนะ เมื่อเดือดแล้วปล่อยทิ้งไว้สามนาที แล้วคุณนำน้ำเข้ามาดื่มเถอะ สามารถเนาะสามารถแก้ปัญหาเรื่องอุจจาระแข็งๆของคุณได้เลยนะ คลิปนี้เนี่ยปัญหาเรื่องสุขภาพนะ ถ้าคุณเห็นเบนพัชระนะพี่หมอพูดอยู่เรื่อยเลย คุณต้องนึกถึงอาการจุกแน่นท้องเกี่ยวกับท้องทั้งหลายนะ จุกแน่นท้องเสียดชายโครงหรือหายใจไม่อิ่มใจสั่นๆ ทำอะไรนิดหน่อยมันตกใจง่ายมันสั่นมันเหนื่อยมันเปี้ยมันเพลียไปหมด พี่หมอได้ให้คำแนะนำกับหลายท่านมากเลยนะ หายได้ดีมากๆ ดังนั้น คุณอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วหรือยัง ถ้าอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงเมื่อไหร่โทรเข้ามาโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบนพัชระค่ะ